ไม่เหลือแล้ว
ภูวินภูวิน
แป๊บนะ
ภูวินภูวินมาอยู่กับพี่
เฮ้ยอยู่ไหน
แป๊บนะ
อยากอยู่อยากให้
เสื้อมันยืดได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็เขาบอกขายเสื้อยืด
มันเสื้อเดียวกันไม่ได้ปะ
อะไรนะฮะ
มันเสื้อเดียวกันใช่ปะ
ยืดเลยผมเอาไปยืดคีราตินมาเลย
อันนี้พี่วินครับของเราไม่เหมือนกัน
พี่วิน พี่วิน
ไปเรียก
อันนี้เสื้อมันขาดเองหรือกล้ามพี่มันใหญ่จนเสื้อมันขาด
คือพี่อยากจะบอกทุกคนว่าที่เนี่ยห้องน้ำมันมีอยู่สี่ทาง
ครับผมทางไหนบ้างครับพี่
ห้องน้ำอยู่ไหนบ้างนะ
ทางไหนครับพี่ ขึ้นมา
มีมีอีกไหมครับพี่
โอ้โห นั่ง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 มีใครอยากกินข้าวต้มมัดไหมฮะ มีข้าวต้มมัดไหมฮะ
ถามจริงทำไมเขาไม่เอาพี่ไปเต้นไอ้สาวพัทยาเมื่อกี้วะ
เออว่ะไม่กลัวน้องๆจะ drop ไง
อ่ะเต้นเต้นให้ดูหน่อย
โอ้โหพี่คิด
พี่คิดยังไงดีพี่คิด
เราต้องสู้แล้วพี่
เอาจริงๆนะ
ก็พูดถูกอ่ะ
เขาได้สักเป็น Transformer แห่ง RISERMUSIC
ครับไม่เชื่อ
ยอมเขาเถอะ
ตอน run through อ่ะที่ที่มันวิ่งหนีอ่ะ
อ่า อ่า
เอาตัวเข้าไปบังโอ้โห
บังมิดไหม
โอ้โหแรงมันเยอะมาก คือชนทีเหมือนแบบเหมือนชนกำแพงอ่ะ
อะไรประมาณนั้นเลย
ใช่
ใช่ครับทุกคนครับมาถึงช่วงสุดท้าย
ครับ
คอนเสิร์ตเราแล้วนะ จริงๆก็จะมีใบโปรยเป็นแบบว่าความรู้สึกที่ศิลปิน
ใช่ครับ
ท่านอยากจะพูดกับทุกคนครับ
ใช่ใช่ อย่างของพี่เป็นอะไร
อะไรนะ
อย่างของพี่เป็นอะไร
ก็ขอบคุณธรรมดาไม่มีอะไร
อ่า
ใช่ขอบคุณธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่าทุกๆคนต้องมีเรื่องที่อยากจะขอบคุณแฟนคลับ
ใช่
แต่รอบนี้เราแบบว่าเป็นกรุ๊ปไหม
กรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ป
เพราะว่าดึกมากแล้ว มีใครมารับได้ยังฮะ พี่วินรับไปส่งที่บ้านทั้งฮอไหวไหมฮะ
เดี๋ยวต้องใช้รถสุรีขนไปเยอะ
ยอดจริง
มันมันไปได้ยังไงวะ มันคือมันส่งคนกลับบ้านมัน
เข้าสุรี
มันไปได้ไงวะ
เนี่ยแหละเขาถึงเป็น ซี อี โอ มืออาชีพเลยครับ
อ่ะงั้น
ใช่ไหมฮะ
งั้นเรามาขอบคุณกันดีกว่า
ครับผมเริ่มที่
เราเริ่มจากกรุ๊ปแรกก่อนเลย
ครับผม
สาวๆครับเฟลิสครับ
ค่ะ ขอสับพวกเราเฟลิสขอบคุณค่ะ
ตัวแทนสักคนก็ได้
ตัวแทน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 
ค่ะก็คอนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะรวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่านทีมงานทุกคนแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยขอบคุณมากๆมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่แฟนมี
โอเคครับ FriendList เรียบร้อยแล้ว
ครับผมต่อเลยฮะ
ครับ ต่อไปครับ น้องใหม่ครับ Clover ครับ
ครับผม
เลโก้เลโก้
เรา
เป็นรุ่นพี่แล้ว
คืออยู่มาคือเราอยู่มาตั้งแต่เปิดค่ายเลยไง
ไม่เอา เมื่อวานเพิ่งพูดไปอยู่ว่าเป็นบอยแบนด์วงแรกของค่าย
ใช่
ครับรุ่นพี่
นี่
อ่าน้องน้องเล็กน้องให้น้อง
นะ
โคลเวอร์ครับ ขอบคุณครับ
Here we go สวัสดีครับพวกเรา
Clover
ก็รักทุกคนมากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่อยู่หลังเวทีตรงนี้หรือว่าอยู่แบบเป็นเบื้องหลังให้เรานะครับ ก็ทุกคนเก่งมากๆเลย แล้วทุกคนก็ตั้งใจมากๆ รักทุกคนมากๆเลยนะครับผมทีม backstage ทุกๆคนเขาแบบซ้อมกันอย่างดี เพื่อที่จะมีวันนี้เลย เพื่อให้ทุกคนได้ดูครับ
ครับผม ผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่มาดูในวันนี้ ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับทุกคนก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่มาดูกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านมีความสุข แล้วก็หวังว่าทุกคนได้ความสุขกลับไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ขอบคุณพี่ๆใน RISER ทุกคนนะครับผมรุ่นพี่ทุกคนก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกผมนะครับผมแล้วก็จะพวกผมจะไม่มีความสุขในการแบบทำงานนี้เลย ถ้าเกิดไม่ได้มองตาพี่แล้วรู้สึกว่าพวกพี่ส่งกำลังใจให้อยู่ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้ Clover หน่อยครับผมทุกคนครับ น่ารักเหลือเกินอ่ะกลุ่มต่อไปนะครับ
มาที่เราไหมมาที่เราก่อน หรือใช่ไหม
ไม่ใช่
ถูกปะอ๋อผมเลี้ยงผิดเหรอ
เออ
ขอโทษนะ
กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะ กลุ่มสอง
อ๋ออ๋อ
กลุ่มสามนะครับโฟร์ทวินเจมีไนน์ครับ
อ่ะโค้ช here we go
อ่านี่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 
รอดูเลยรอดูเลย
อ่ะ
คาดหวัง
สวัสดีครับอ่าโค้ชอาราวีครับ เฮ้ยลึกไปป่ะลึกไปป่ะน่าจะลึกไปครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้ครับผมแล้วก็สละเวลาอันมีค่าของทุกคนนะมาดูพวกเรามาสนุกกันวันนี้ครับผมก็อ่าพวกเราวันนี้เป็นเชื้อไฟสำคัญมากเลยที่ทำให้พวกเราอยากทำงานต่อไปเรื่อยๆอยากทำความสุขให้ทุกคนขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผมยินดีเช่นกันนะครับผมดีใจมากที่เจอทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนาะมีอีกวันหนึ่งถ้าใครมาเจอกันก็อ่ายินดีที่ได้โชว์ให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับผมแล้วก็อ่าขอบคุณทีมงานเบื้องหลังมากๆนะครับผมขอบคุณ Riser มากๆนะครับขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมขอบคุณอ่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเอ่อขอบคุณสุรีก็
มันไม่คมเล่นบ่อยเกิน เอ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องๆ พี่ๆศิลปินที่เก่งมากมายขนาดนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขวันนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ถ้าใครมีโอกาสได้มาพรุ่งนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ
ครับกลุ่มต่อไปนะครับ
ครับกลุ่มต่อไปใครบ้างฮะ
คริสณนนท์เพิร์ธภูวินอ่ะเดี๋ยวให้เมื่อให้ไม่ไม่ไม่แบบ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 
อ่ะ เรา
ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เราเลือกตัวแทนแล้วเราขอบคุณเลยไป
เราขอบคุณพร้อมกันเลย
สองหนึ่งขอบ
ขอบคุณครับก็ดีใจมากนะครับผม
นี่หยุดยังไม่อยู่เลยพูดอย่างนี้แล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอ้าเอาขอบคุณพร้อมกัน
ขอบคุณด้วยกันไงเป็นกลุ่มไง
เอออ่ะ
จะมาบอก
ขอบคุณพร้อมกัน
ไม่ได้ไง
ขอบคุณพร้อมกันอ่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
พอเถอะ
ขอบคุณพร้อมกันขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ของเราส่งพี่ใหญ่เป็นตัวแทนพวกเราทั้งสี่คนครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็วันนี้เป็นวันดีด้วยหวังว่าทุกคนจะได้รับความรักจากพวกเราทุกๆคนอย่างเต็มที่เลยนะครับขอบคุณทั้งทีมงานแล้วก็ ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้โชว์วันนี้มันออกมาดีมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับ
ครับกลุ่มต่อไปนะครับ ในสคริปต์เขียนว่าเป็น LYKN นะครับแต่วันนี้มีวันเกิดของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ถ้าเป็นไม่รู้ก่อนเป็นไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
ไม่เดี๋ยว
แต่อย่าบอกน้องนะ
อย่าบอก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 ทุกคนห้ามบอกโอเคไหมฮะทุกคนห้ามบอกเราเรารู้กันแค่นี้โอเคไหม
เนอะเซอร์ไพรส์
โอเคเราขออนุญาตข้ามไปจัสเปอร์ครับจัสเปอร์ครับเชิญครับ
อ๋อครับผมก็ อ๋อมาที่นี่เลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ก็ขอเป็นตัวแทนแจสเปอร์นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ เสียสละเวลามีค่าของทุกคนมาอยู่กับเราที่นี่นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับแต่พวกคุณไม่ต้องเสียใจนะครับว่าเพราะว่าพวกคุณคือวันแรกของพวกเรา ยี่สิบหก คนเสมอขอบคุณครับ
โอเค ผมผมสุดท้ายครับ LYKN ครับผมขออนุญาตให้วิลเลียมเป็นตัวแทนของวงนะคือซีนจะได้อยู่ที่คุณแล้วเดี๋ยวพวกผมจะได้ไปเตรียมเค้กแล้วก็เดี๋ยวออกมาก็ได้
ไม่คือไม่กะเซอร์ไพรส์อะไรเลย
แต่แต่เซอร์ไพรส์
คุณเซอร์ไพรส์หน่อย
เซอร์ไพรส์แบบว่าเฮ้ยตกใจมีเค้กอะไรเงี้ย
เป็นนักแสดงหรือเปล่า
อ่า
เป็นนักแสดงหรือเปล่า
อ่า
โอเคโอเคมา
วิลเลียมครับเป็นตัวแทน LYKN ครับ
ครับ ตอนแรกโยนสนิทดีโอเคเดี๋ยวคนอื่นรับ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน อ่าช่วยช่วยกลับมากลับมา
พูดไปพูดไปพูดไป
คือพูดออกไมค์เลยใช่ปะ
เลยพูดเลยพูด
โอเค
เรื่อยๆครับเร็ว
เอาวิลเลจนอล
สวัสดีครับ
พวกเรา LYKN ครับ
เอามองตรงไป
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาวันนี้นะครับผมพวกเรามีความสุขมากๆไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มจนถึงจบนะครับก็มีความสุขมากๆถ้าใครมีบัตรวันที่สามนะครับก็มา เจอกันอีกได้นะครับผม อะไรบนหัวกู
S S S
พูดต่อพูดต่อ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
มีความสุขมากๆเลยวันนี้
สนุกไหม
สนุก
ตรงไปสิ
ตื่นเต้นมาก
ยังยัง
ยังไม่มาใช่ไหม
ตรงมา
โอเค
เอาหนึ่งนะสามสองหนึ่ง
Happy birthday to you
ไปสมัยแล้ว
Happy birthday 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 to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ร้องเองด้วยร้องเองด้วย
ประหลาดใจ มา
ขอแบบแทงข้างหลังอะ
มาขอขอเป็น Happy Birthday ที่แบบไวรัลขอให้แบบรู้อิมแพค
ผู้สาวรู้อิมแพคเลยเหรอ
รู้อิมแพครู้อิมแพคอ่ะตั้งคีย์มาตั้งคีย์มา
Happy birthday to you.
โอ้โหเปลี่ยนเป็นยาแก้เจ็บคอไหมจากเค้กก้อนนี้
ปวดหัว
ปวดหัวมาสูงเกิน
ไม่ยอมใส่มึงจริงๆเลย
เป็นเป็นตัวแทนอวยพรแล้วกันนะ
โอเค
แทนอวยพรแล้วกัน ก็อ่ะพนมมือขึ้นมา
เราต้องเอาทูบไหม
ไม่ต้อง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 สุขีทีคายุโกภวะอภิวัฒนสีลิสนิจังวุฒาปัจจยโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุขอเสียงดังๆให้วิลเลียมหนึ่งทีได้ไหมครับ
ดีดีดีเออมาถ่ายรูปรวมกันไหม
เป็นการเซอร์ไพรส์เลย
ถ่ายรูปรวมกัน
รวมกันดีกว่ารวมกันดีกว่า
ถ่ายแบบมีเค้กและไม่มีเค้กแล้วกันอ่ะวิลเลียมอยู่กลางก่อน
วิลเลียมอยู่กลางเลย
โอเค
ไหนครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าอยากได้รูปสวยๆไปถ่าย mini stage ไหมเอาไหม
ได้ดิได้ดิได้อยู่แล้ว
เหรอ
ในหูไม่มีค่าอะไรมาไปเลย
เราในหูไม่มีแต่ในผมเขียน
หรือว่าโอเคไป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 
อ๋อ
นี่ก่อนลูก
เขาเขียนว่า
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมาดิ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 
ไอ้ภูวินเขาเขียนว่าเมย์ในภูวิน
ไอ้ปอนไปตามภูวินมาดิ
มองไม่อยู่เลย
นี่เลยเหรอพีเชรัตโอคิว
อย่าดื้อ
เข้าใจไหม
ให้มันได้อย่างงี้
มาครับทุกคนถ่ายรูปกันดีกว่า
มาครับถ่ายรูปกันฮะ
อ๋อ มันอ่านสลับเป็น M A I N
กล้องพร้อมนะครับ
เป็น M I
ผมขอประทานโทษด้วยครับ
กล้องพร้อมนะสามสองหนึ่งแชะ
อ่ะตะโกนพร้อมกันเลยครับ RISER คอนเสิร์ตนะครับทุกคนครับเตรียมตัวให้ดีนะฮะหนึ่งสองสาม RISER
เย้ อีกสักรอบไหมครับ อีกสักรอบไหมครับ สามสองหนึ่ง
Right.
เย้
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 เย้เย้เย้
โยโยโย
โอเคครับ ไปที่ mini stage กันเลย
เย้
อ่ะไม่ไปแล้วเหรอ
ไปไม่เสร็จ
ไปเหรอ
ไหนก่อนไปไหนก่อน
จะมา
แป๊บนะแป๊บนะทุกคนทุกคนใจเย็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 นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่หรือเปล่า
ขอรอฟังเสียงจาก
ใช่รอฟังเสียงก่อน
ว่าผ่านไหมเนี่ย
ใช่
โอเค เสียงเนี่ยบอกว่าเข้าเพลงเลยได้ไหม
ไปเถอะ
เข้าเพลงเลย
ทุกคนครับแรงยังเหลือหรือไม่ Impact Arena เสียงได้แค่นี้เหรอ ถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อ
ยอดเลย
ขอเสียงกับโฟร์โฟร์หน่อยได้ไหม
ไม่ให้เธอได้รู้กันเลย ใกล้กันตรงนี้รอหัวใจ Wanna see me in your eyes แค่มองก็รู้ว่าคงไม่ไหว Baby don't get so far.
โอ้ยอีกแล้ว
เธออาจจะเหมือนได้นะเธอจะหาสักวันไหนบอกได้เลยที่ไหนก็ไม่ดี ไม่ดีไม่เธอไม่ลองเธอจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ดี ออกมารักฉันที่สองที่เธออาจจะเหมือนได้นะเธอจะหาสักวันไหนบอกได้เลย
ที่นั้นก็ไม่ดี ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ได้ไงว่าดีไม่ดี Oh no no บอกว่ารักสักทีสองทีเธอได้รู้ เธอให้ฉันดูแลใจ ขอเธอได้ไหมได้ right now
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Happy
บ๊ายบาย
Valentine's.
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันนะครับ